เจอเห็ดตีนช้างจ้ะ นี่ยังไม่เก็บนะ ดูก่อนว่ามันมีกี่ดอก นี่ดอกนี้แก่จะเน่าแล้วจ้ะ นี่ก็ดอกนึง เดี๋ยวหาดูอีกนะ มันจะพอแกงหรือเปล่า นี่จ้ะ นี่ก็ด้วยดอกสวยๆ นี่ตรงนี้สองดอกใหญ่ๆ อุ้ยเก็บไปได้จ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงจืด เก็บไปได้จ้ะ เก็บไปได้ เอามีดอยู่ที่สาวปูพอดีเลย นี่ เอาหลุดแล้วนะ นี่ ดอกใหญ่จ้า โอ้ย หมาก็มันจองที่มันก็เห่าซะเหลือเกิน เราไม่ได้ไปบ้านมันสักหน่อย นี่ดอกที่สองดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวจะเอาไปแกงจืดนะคะตอนเย็น นี่ก็อีกดอกนึงจ้ะ วันนี้ว่าจะไปตลาดเดี๋ยวซื้อปลาหมึกมาต้มกับเห็ดนะ นี่ เก็บแต่ดอกสวยๆไปจ้ะ มันจะออกที่ขอนไม้ผุๆ <coughs> ลุงบ่าวพูดกับหมา นี่ ตรงนี้สามดอก เอาไปรวมกันไว้ก่อนจ้ะ นี่ดอกตูมๆแบบนี้สวยเลยจ้า ดอกแบบนี้น่ากิน เดี๋ยวต้องเก็บดีๆ กลัวมันจะแตก ต้องเก็บอย่าให้มันแตกจ้ะ นี่ นี่ก็ดอกนึงด้วย โชคดีจังมาเจอเห็ดจมูกหมู แกงจืดกินอร่อยมาก หรือจะยำหรือจะเอาไปลาบก็อร่อยนะคะ คลิปก่อนนานมาแล้วสาวปูเคยทำลงให้ดูนะ ตอนที่ทำแกงจืด วันนี้จะไม่ทำอาหารให้ดู ฮะ สาย นี่ นี่ อีกดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะ ดอกสวยๆจ้ะ ดอกนี้เกือบลืมเก็บ โอ้โห เป็นฝังจมอยู่ในดินเลยนะ นี่ ไม้มันอยู่ใต้ดินจ้ะ เจออีกดอกจ้ะ ดอกนี้สวยเลย กำลังตูมๆ ดอกกลมเลยจ้า นี่ เจออีกดอกจ้ะ เจออีกดอก ดอกนี้ก็กำลังตูม นี่ เห็ดจมูกหมูของเราที่ได้วันนี้นะคะ นี่ ล้างเตรียมไว้แกงจืดจ้า ดอกสวยน่ากินมากจ้ะ เคี้ยวกรุบๆ อร่อยมากนะคะ